สวัสดีครับ วันนี้วันที่ แปด เดือนตุลา สองห้าหกหก อย่างที่ผมได้บอกไว้เมื่อคลิปที่แล้วว่าจะเดินไฟไปให้บ้านเพื่อนบ้านใช้เป็นไฟโซลาร์เซลล์เพราะว่าไฟเราเหลือเยอะ เพราะไฟเรามียี่สิบกว่าแผ่นและมีโครงการจะเพิ่มอีก ก็เลยว่ามันเหลือเยอะก็เลยต่อไฟราคาถูกมาให้เพื่อนบ้านใช้กัน เพื่อนบ้านก็อยู่ด้านข้างนี้ เดี๋ยวไปดูระบบกัน ครับวันนี้เรามาเช็คกระแสไฟ ที่เราจะต่อไฟให้บ้านข้างๆนะครับ ตอนนี้กิน สองจุดเจ็ด แอมป์ กระแสกิน สองจุดเจ็ด แอมป์ก็น่าจะประมาณนี้ กลางคืนน่าจะเยอะกว่านี้สักหน่อยเพราะพัดลมหลายตัว ถือว่า สาม แอมป์กว่าๆสบายครับตัวนี้ เดี๋ยวไปดูงานข้างในกันต่อครับ ครับตอนนี้ก็อยู่ในบ้านของเพื่อนบ้านที่จะมาติดมิเตอร์ ก็คือตัวนี้ เป็นมิเตอร์มือสองนะ วิ่งไปยี่สิบหน่วยแล้วของมิตซู ตัวนี้ ห้า แอมป์ ก็จะผ่านตัวนี้อีกหนึ่งตัว แล้วก็ผ่าน เบรกเกอร์สามทาง แถบนี้จะเป็น ดี ซี ฝั่งบ้านเรา อันนี้จะเป็นการไฟฟ้า เราจะเดินไฟฟ้ามาให้ลูกค้าด้วย ตัวนี้คือโหลดที่เขาจ่าย ในบ้าน ถ้าลูกค้าไม่อยากใช้โซลาร์เซลล์ก็จะสับไปทางด้านนี้ ก็คือใช้การไฟฟ้าล้วนได้ไม่มีปัญหา โอเค
หน่อย แต่สีดำโอเค
ไป
นิ่งไม่เป็นนะช่างเนี่ย อยู่เฉยไม่เป็นด้วย แล้วไอ้ปูมีอาการถามว่าถามพิสูจน์ที่ว่าเหนื่อยไหม
โซลาร์เซลล์บ้าน
แม่โดนอะไรมา
ไฟมันเหลือเยอะ แบ่งเพื่อนบ้านใช้
อืม ไหน ไหนมาอันนี้ก่อนไม่ถ่ายให้ เอาใหม่ไม่ไม่เสียไม่ชาร์จเลย โอ้โหตาย ไม่ต้องชาร์จหรอกงั้น
เปิดไฟซะหน่อย เรียน อ่ะเนี่ย ไฟมาให้เนี่ย
ตอนนี้เราก็ เดินไฟจากบ้านมา เข้ามิเตอร์เรียบร้อย เรามาเช็คกระแส ไฟมาแล้วนี่ไฟมาแล้วนะครับ สีแดงนี่คือไฟนะครับนี่ ไฟพร้อมจ่ายแล้ว ตอนนี้โหลดจ่ายเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะดูผ่านเจ้าตัวนี้เลย กี่แอมป์กี่โวลต์ผ่านตัวนี้เลย เราก็จะสับ เบรกเกอร์ตัวนี้เพราะว่าเบรกเกอร์ตัวนี้ใช้ไฟฟ้าอยู่ตัวนี้เดินไฟฟ้าให้ลูกค้าด้วยเพราะว่าตัวนี้เป็นของไฟฟ้าด้านบนด้านล่างเป็นของที่บ้านเรา เราจะดับตัวนี้นะลองดู มิเตอร์จะหมุนไหม
โอ้ โอ้ เป็นไรเนี่ย
อ่าเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้มิเตอร์เราหมุนแล้ว ตอนนี้มิเตอร์เราอยู่ที่ศูนย์ศูนย์สองศูนย์นะครับศูนย์ศูนย์สองศูนย์มิเตอร์เริ่มต้น ไอตัวเล็กๆนี่ไม่ต้องไปนับมันตอนนี้ไฟกำลังใช้อยู่ตอนนี้ใช้อยู่เท่าไหร่ มาดูกัน มันจะมองไม่ค่อยเห็นตัวนี้สี่แอมป์ เหลือเหลือสองแอมป์ ไฟฟ้าสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ กินสี่สี่ร้อยกว่าวัตต์ ใช่ป่ะสี่ร้อยวัตต์ ใช่ใช่ที่สองแอมป์ประมาณนี้นะครับ เป็น โซลาร์เซลล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้หม้อกำลังหมุนนะครับใช้งานอยู่ ใช้ได้ดีทีเดียว เป็นหม้อมือสอง แต่ใหม่กริบ เรามาเช็คกระแสที่ใช้อยู่ตอนนี้กินอยู่สามแอมป์เรามาดูมิเตอร์ของเรา ว่ากี่แอมป์ สามนะครับ นี่ก็สามสามศูนย์ หนึ่ง ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะ ตัวนี้ก็โหลดจ่ายบ้านเพื่อนบ้านนะครับที่ขายไฟให้ราคาถูกไปตัวนี้ สองจุดเก้า แอมป์ กระแสที่กินอยู่นะครับ นี่เราเดินผ่านเบเกอร์นะผ่านฟิลผ่านชิโนเราก็ไปผ่านมิเตอร์ที่นู่นเลย ตัวนี้ที่บ้านก็ แทบจะไม่ได้ไม่กินเลยนะครับไม่ได้ใช้เลยเพราะว่า มีตัวเล็กอีกชุดหนึ่งอ่าตัวนี้เป็นชุดเล็ก ที่เก็บไว้ใช้ได้กระแสกินน้อยเดียวไม่เยอะ นี่เนี่ยตัวนี้ก็ได้น้อยนะครับเพราะได้ยี่สิบห้าจุดหนึ่งเอง ตัวนี้ได้เท่าไหร่โอ้โหวันนี้ ศูนย์จุดห้า แอมป์ร้อยกว่าวัตต์ เพราะว่ามันเย็นแล้วนะครับ ตัวนี้แดดเมฆไม่มีแล้วห้าโมง สี่โมงกว่า มาดูตัวนี้สองร้อยกว่าวัตต์นะครับ ศูนย์จุดสาม แอมป์เหมือนกัน แต่แบตเราก็เต็มแล้ว ห้าสิบเจ็ดจุดสอง สองร้อยกว่าวัตต์เหมือนกัน ห้าสิบเจ็ดจุดหก ตัวนี้ก็ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ ก็จะเพี้ยนกันนิดหน่อย เพราะว่าโหลดตัวนี้กินอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าที่เราก็ใช้พัดลมตู้เย็นตู้อะไรนะ โอเคนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ด้วยนะครับ ถ้าถูกใจเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ สวัสดีครับ